iKorea สถานีฟังเพลงเกาหลี 24 ชั่วโมง เตรียมพบกับ iKorea Radio รูปแบบใหม่ และการจัดรายการของดีเจหลากหลายสไตล์ได้เร็วๆนี้
อรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์ของทุกๆคนครับ เจอกันเหมือนเดิมกับดีเจพี่ปาที่สถานี ไอโกเลียคลื่นฮิตของวัยรุ่นที่มีสาระ วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว ผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังคลื่นนี้อยู่คงกำลังขับรถไปที่ทำงานกัน แหมน่าเห็นใจนะครับสำหรับคนที่รถติดอากาศก็ร้อนควรดูแลสุขภาพอย่าหักโหมหรือเครียดเกินไปเพราะอาจทำให้ไม่สบายได้ ใช่ละ อากาศร้อนแบบนี้ ถ้าใครเบื่อๆสามารถพูดคุยกับผมได้ที่ Twitter @igolia สำหรับข้อความที่ถูกใจ ผมจะได้นำมาออกอากาศให้ผู้ฟังคนอื่นได้รู้กันนะครับ อย่างตอนเช้าวันนี้ผมชอบมากเลยบทความนี้ เป็นของคุณอธิราชจำมนา โพสต์มาว่า คุณรู้จักปาฏิหาริย์ไหม น่าสนใจมากเลยนะครับ ผมว่าเรามาอ่านกันต่อเลยดีกว่า
ผมชื่อซัน เป็นนักเรียนชั้นม. 5 ผมไม่เคยทำอะไรได้สำเร็จสักอย่าง แม้กระทั่งเรื่องเรียน
จืดกูตกปะวะ
เออ ไม่รู้อ่ะลองดูเดี๋ยว
เฮ้ย ตกแค่4ตัวเอง หรือเยอะปะวะ ไทยวินิกิจสังคม เยอะปะเอ้ยหรือเยอะ ไม่เยอะมั้ง
เสียใจด้วยนะ
เสียใจเหรอ เฮ้ย มึงช่วยกูได้ ไม่ต้องเสียใจ
อ่ะช่วย
มึงช่วยกูได้
ช่วยอะไรอะ
มึงตกกี่ตัว
ตกแปดตัว
8ตัว มึงทำไงตก8ตัววะ8ตัวใช่ไหมของกูเป็น4ตัว8 9 10 11 12 12ตัวเลขกำลังพอดีเลยนี่ ช่วยกูได้ปะล่ะ
มันเยอะนะ
คือเวลามึงทำงานใช่ไหมมึงก็ทำเผื่อกูไงทำเป็น2ชุดเข้าใจพอทำ2ชุดมึงก็ใส่ชื่อกูมึงก็ส่ง ยากตรงไหนวะเพื่อนเพื่อนกันทำไม่ได้หรอ
เอ อ ก็ทำให้ก็ได้มั้ง
เออโอเคปะได้นะ
ครับ
ขอบใจมากเว้ย กูรักมึงที่สุดเลยที่จะกอดทีดิ ส่งให้กูด้วยนะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะ
เปล่าครับ
เฮ้ยแต่หน้ามึงคุ้นๆนะเนี่ย
นะ
อ๋อนี่มึงทำทีมกูแพ้นี่หว่า กูจำมึงได้แล้ว
ผมไม่
เล่นบอลเป็นเหรอ ฮะเป็นลงทีมกู
ไม่เป็นครับไม่เป็นครับ
ล่ะมึงไปลงทำไม
เดี๋ยวคือเดี๋ยวอาจารย์ไม่ให้คะแนนเหรอ
เหรอ จานไม่คะแนนใช่ไหม
ครับ
ไหนมีเขาหน้าด้วยมึงจำไว้ มีเขาหน้ามึงโดนแน่
ครับผม
จำไว้
โทษครับ
มีตังค์ให้กูยืมปะ
ไม่มีครับ
มีเท่าไหร่
ผมไม่มีครับ
มีเท่าไหร่
มี
เฮ้ยเชี่ย
ผมไปเรียนพิเศษ
เรียนอะไรเรียนทำไมวะ เรียนมึงก็ตกอยู่ดีอะ เอออ่ะ
ว่าไม่
อ่ะไว้กลับบ้านนะ บ๊ายบายเจอกัน บายกินขนมเนี่ย
ซัน
ครับ
รู้ใช่ไหมฉันเรียกเธอเรื่องอะไร
ครับไม่ส่งงาน
ฉันทวงงานเธอรอบที่เท่าไหร่แล้ว
เออเจ็ดมั้ง
ไม่ใช่7 11
ครับ
เรียกไปพบที่ห้องพักครูก็ไม่ไป
ผมไม่รู้อะ
จะส่งเมื่อไหร่
เออส่ง พรุ่งนี้
ฉันให้เส้นตายพรุ่งนี้นั่นแหละ
ครับ
ถ้าไม่มีงานเธอมาวางอยู่บนโต๊ะฉันจะเรียกพบผู้ปกครอง แล้วถามว่าให้อะไรเธอกินเป็นอาหารถึงได้เรียนรู้ช้าแบบเนี้ย แล้วนี่อะไรแต่งตัวแบบเนี้ย รองเท้าแตะเสื้อออกนอกกางเกงแว่นอะไรก็ไม่รู้ ผิดระเบียบตั้งแต่หัวจดเท้า ถ้าเธอมีปิ่นโตฉันคิดว่าเธอเป็นเด็กวัดแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไม ชีวิตผมต้องเป็นแบบนี้ ทำไม หมวกมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยแหวน อะไรวะเนี่ย
อ้าวซัน
เฮ้ยนายเป็นใครนายรู้ชื่อเราได้ไงเนี่ย
กูดูมึงอยู่ตลอดอะทำไมกูจะไม่รู้มึงเป็นใคร
ฮะ หมายความว่าไงนายมาจากไหนเนี่ย
กูเป็นวิญญาณอยู่ในแหวนที่มึงใส่นี่แหละ มึงใส่มึงเลยเห็นกู
นายไม่ทำอะไรเราใช่ไหมเนี่ย
ไม่หรอกแต่นายอยากให้เราช่วยไหมล่ะสอบพรุ่งนี้เอาเต็มไหมล่ะ
สอบอะไรนายรู้ได้ไงเนี่ยช่วยอะไร
เอาน่ะกูจัดให้แล้วกันหลับตาก็พอ
หลับตาหลับทำไมหลับตาอะไรอะไรของนาย
หลับไปเถอะ
ราวกับผมผ่านไป ผมแทบไม่รู้สึกตัวว่าทำอะไรไปบ้าง ตลอดเวลา1 เดือนกว่าๆที่ผู้ชายคนนั้นเข้ามาช่วยผม ให้ทำทุกอย่างได้สำเร็จ ทั้งการเรียน
ไปติดศูนย์
นี่นายติดด้วยนะเนี่ย
ติดศูนย์ด้วย กี่ตัววะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่เยอะหรอก10ตัวเอง
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
นิดเดียวแกแป๊บเดียวเสร็จแล้วเร็วๆอ่ะ
แล้วมึงตกกี่ตัววะมีชื่อมึงไหมอะ
กูไม่ตกว่ะ ก็ถือ
ไอ้เหี้ยทำไมมึงเก่งจังวะเทอมที่แล้วมึงยังตกอยู่เลย
คือคนเรามันเปลี่ยนกันได้เว้ย
สุดยอด
โชคดีนะ
เอาแล้วมึงไม่ช่วยกูก่อนเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจัดการเองแล้ว
เฮ้ยกูอยากให้มึงช่วยกูจริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
1 2 3 4วันนี้กูจะเสร็จไหมเนี่ย
กีฬา
อ้าวว่าไง ไอ้ยขอบคุณมากเลยที่ทำให้ทีมชนะเว้ยขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไร
ไอ้เล่นเก่งขึ้นมากเลยนะเนี่ยสุดยอดเอาตำแหน่งกัปตันทีมไปเลยเว้ยเอาไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเป็นตัวสำรอง
โอ้ไม่เป็นไรมั้งเนี่ยไม่เราไม่ค่อยชอบเล่นบอลว่ะ
นะ อ้าวเหรอเอ้ยแต่เก่ง
มันฟุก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 เอาไปเถอะ
อ้าวเหรอเอ้ยแต่แม่งเก่งมากเลยนะเว้ย มึงเก่งมากเลยนะเว้ย
ขอบใจขอบใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่างๆว่างๆมาเล่นไก่ไอ้เคนนั่นช่างหัวมันนะขอบคุณมากเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปก่อนไปก่อนนะ
เออ เออ
ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นมอบให้ผม
ซัน
เอาอาจารย์ อะไรครับ
นี่เธอไปกวดวิชาที่ไหนมาหรือเปล่า ผลการเรียนเธอดีขึ้นมากเลยอะจากเทอมที่แล้ว
ขอบคุณครับ
สิ้นเดือนนี้เธอว่างไหม ครูจะขอให้เธอไปแข่งวิชาการให้โรงเรียนหน่อย
ทำไมเหรออาจารย์ โหอาจารย์จะดีเหรอ
เฮ้ยฉันเชื่อว่าเธอทำได้ทำเพื่อโรงเรียนหน่อยนะ โอเคป่ะสิ้นเดือน
ก็ลองดูก็ได้มั้งครับ
โอเคงั้น เดี๋ยวยังไงเธอก็ไปอ่านหนังสือเพิ่ม
ครับอาจารย์
แต่ฉันเชื่อว่าเด็กอัจฉริยะเธอทำได้อยู่แล้ว
ครับ
โอเคนะสิ้นเดือนนะ
ครับผม
แต่ผมก็รู้สึกดี กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แม้ว่าผมจะไม่เป็นคนทำเองเลยก็ตาม
การที่คุณจะยืนหยัดด้วยตัวหรือลำแข้งของคุณเองได้ มันจะรู้สึกภาคภูมิใจมากกว่ายืนด้วยแข้งของคนอื่น คุณลองทำสิ่งต่างๆด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะพบว่าสิ่งนั้นทำได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาช่วย หรือสั่ง ชีวิตนี้เป็นของเราไม่ใช่ของใคร จงใช้มันให้คุ้ม เรียนรู้ ข้อผิดพลาดและแก้ไข และคุณจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในสังคม
ทำไมล่ะ
ผมคิดว่า ถ้าทำด้วยตัวเองน่าจะภูมิใจกว่า
อืมแน่ใจแล้วเหรอ
แน่ใจแล้ว
กูว่าดีใจนะที่เห็นมึงคิดได้ มึงถอดครั้งนี้ไปก็คงไม่เจอกันอีกแล้วล่ะ แน่ใจแล้วใช่ไหม
แน่ใจแล้ว
อืม ดีละงั้นเดี๋ยวกูไปละ
สุดท้ายแล้ว ผมได้เลือกที่จะเริ่มทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะผมเชื่อว่า พอเราจะพึ่งคนอื่นไปตลอดนั้น จะใช้ชีวิตลำพังด้วยตัวเองไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำอะไรด้วยตัวเอง ตั้งแต่วันนี้ต่อไป ตัวผมที่แท้จริงคงไม่มีอะไรให้ภาคภูมิใจได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้น เราควรทำด้วยตัวเองมากกว่า ให้คนอื่นมาเปลี่ยนให้เราแน่นอน
ปัจจุบันผมทำทุกอย่างด้วยตัวของผมเอง ตอนนี้ผมเรียนมหาลัยปี2แล้ว เรียนได้เกียรตินิยมอันดับ1ด้วย เปลี่ยนไปมากเลยนะครับเนี่ย สุดท้ายอาทิราชฝากมาบอกทุกคนว่า คนเราไม่ว่าจะเก่งหรือไม่ทุกคนต่างก็มีข้อดีด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าคุณนั้นจะมองข้ามข้อดีของคุณหรือเปล่า และขอให้ทุกคนพยายามตั้งใจทุ่มเทกับการเรียนและเรื่องต่างๆอย่างเต็มที่ และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการชนะใจตัวเอง เอาล่ะ ผมว่าเรามาฟังเพลงกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้า เราจะมาอ่านของคนต่อไปกัน